สวัสดีจ้า
ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับมาพบพ้อกับเฮาสองคนครับผม
ในช่องแอ๋วชวนกินแซ่บนัวมาเด้อพี่น้องมื้อนี้ตำบักหุ่งตำลาวๆเฮานี่แหละใส่บักเขือคืนพองอีปูดองนะคะพี่น้องจ้ามาเด้อกับทอดท้องปลาแซลมอนแซ่บๆกรอบๆพี่มีแต่ตอนใหญ่ๆหนาๆเพีย
ปูปลาร้าน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อ
หูยพี่น้อง
แซ่บๆนัวๆ
มื้อนี้ได้มาแบบชิ้นใหญ่ๆมันๆมาเลยจ้ะไผมักของมันของแซ่บหมักมาเรียบร้อยจ้ะ ทอดใส่อันแป้งทอดกรอบจักหน่อยโอ้ตำบักหุ่งไหมสีแต่นัวให้
หอมมะกอกไหม
ไปครับ ไป รสชาติ ถึงใจแห้ง
ผู้ใดเบิ่งอยู่ก็มาเด้อครับผม
ปูดอง เคี่ยวขึ้น
ใช่ครับ ผักกาดเหมือนกันนะ
กล้ามปู ของมัก แซ่บ
อากาศดีแฮงพี่น้องมื้อ
กรอบ
แจ่มใส
แซ่บตำบักหุ่ง แซ่บ ใส่บักเขือคืนใส่อีปูเข้ากันแห้ง
รสชาติ กำลังพอดีพี่น้อง ท่านี้เราพักนะ
ใส่บักกอกจังหน่อยคือหอมฮะ เงินเดียวบ่
ใส่สองหน่วย แต่ว่า หน่วยที่สองใส่ เม็ดมันหลุดมือ
ลูกชายคือสิมัก
พี่น้องเด้อครับที่กำลังเบิ่งอยู่ผู้ใดเป็นสิวเป็นฝ้า
หน้าบ่กระจ่างใส
กะ หน้าบ่กระจ่างใสสนใจครีมทั้งเพจ ทักเข้ามาสอบถามทั้งเพจ Facebook แอ๋วชวนกินแซ่บนัวเลยเด้อพี่น้อง ดำน้ำมองคำออกแดดบ่อย ช่วงนี้นาเวียก
อยากได้ของแท้ทักเพจได้เลยค่ะ แล้วก็ต้องระวังของปลอมนำเด้อพี่น้องจ้า มีเลขที่จดแจ้งทุกตัวเด้อครีม ปลอดภัย
แซ่บกับอีปู
แซ่บบักเขือขึ้นปาดมาบักหลายเลยเบิดแล้ว
บู
นี่บักเขือขึ้นใส่แซ่บรส
เที่ยงบ่ายๆเวลากำลังเหมาะ กำลังแซ่บกินส้มตำ
พอดีแซ่บเนาะ
ง่วงจักหน่อยกินเข้าไปนี่โอ้ยตาซื่นโลด มันแกะออก ง่ายกุ๊บ <laughs> อะไรผ่าน
อือฮึ ครับ
ก็แน่แต่ว่าบ่ได้อยู่ไกลทางปานใดพี่น้อง
เลือดอ้อย
อือหือ น้อยๆก็เฮาเก่ง
อือฮึแซ่บจ้ะมะฮุ่ง โอ้ยย่าน โอ้ยตำบักหุ่งบักหลาย
นี่เกี่ยงตับเนาะ ตับบักแตง
ถึกใจพอดี บ่เผ็ดแห้งพร้อมพอดี เออแซ่บ
เผ็ดหลายก็ทรมานเด้อ
อืม อืมแซ่บพอดี
แต่นี่ก็10กว่าเม็ดเลย
เนาะ
บ่ให้บักพริกบ่เผ็ด แต่บักพริกก็ของบ่ทันเอามาตำ
บ่ทันแดง
บ่ทันแดงอยู่พี่น้อง
เดี๋ยวดกดก
ปลูกบักพริกย้อนว่าเจ้าของตำดุ
อืม เกี่ยง มันหิวหรือแม่นหยัง เบิดอีหลีอีหลอ
เกี่ยงตับพี่น้อง โคกนี่เข้าท่าพี่น้อง
ข่อยกำลังแซ่บไหม
นะ พอดีพองาม ก็แซ่บ กินพอคืนฮอดเนาะพี่น้อง
ใส่บักเขือ
อยากคืน อยู่เด้โคกนี่ ว่าได้บ้านนะ
ใส่บักเขือคืนแป๊บนึง
คักอยู่ดอก
ปู เห็นไหม
เอาพี่น้องสำหรับมื้อนี้เฮาสองคนพาพี่พาน้องมากิน ตำปูปลาร้าเนาะ กับท้องปลาแซลมอน แซ่บๆบรรยากาศเที่ยงๆบ่ายๆแดดร้อนๆ
พอดีกิน เพราะว่ามัน ยังมื้อเที่ยงคิดอยากตำบักหุ่งพอดีพี่น้องจ้า
เอาสำหรับมื้อนี้การกินบ่สุภาพจังได๋ก็ขอโทษ
ขออภัยหลายๆ สำหรับมื้อนี้เฮาสองคนสิได้ขอตัวลาพี่ลาน้องไปแล้ว
ไว้พ้อกันคลิปหน้ามื้อหน้าครับพี่น้อง
สำหรับมื้อนี้ไปแล้ว สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ